แต่ตัวที่สำคัญจริงๆคือแนวของไม่ซ้ำคือต่างกันหมดแล้วมาเรียงวงกลมแต่อย่าลืมครับการจับมัดนั้นเขาสามารถสลับที่กันได้ด้วยก็เลยต้องคูณสอง
Mass Math เลขแบบยากๆ เราจะทำให้เป็นเรื่องง่าย
คราวนี้ครับการเรียงสับเปลี่ยนเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีแค่เส้นตรงนะแต่มันจะมีวงกลมด้วยซึ่งวงกลมแนวเรียงวงกลมเนี่ยนะครับปกติแล้วของมักจะไม่ซ้ำเพราะถ้าของซ้ำนี่คือยากแต่ถ้ามีของน้อยๆอย่างเช่นมีสี่อันอะไรเงี้ยอ่ะก็ไปนั่งไล่แยกกรณีไปแต่ตัวที่สำคัญจริงๆคือแนวของไม่ซ้ำคือต่างกันหมดแล้วมาเรียงวงกลมปกติแล้วถ้าเรียงเส้นตรงจะเป็น n fact แต่ถ้าเรียงวงกลมเอาง่ายๆ n ลบหนึ่ง fact วิธีจบ คือลบหนึ่งไปด้วย ใครอยากพิสูจน์ก็ไปนั่งศึกษาหาเพิ่มเติมหรือถามพี่มาทีหลังก็ได้นะครับ n ลบหนึ่ง fact แต่ทีนี้ถ้ามองได้สองด้านอะไรคือการมองได้สองด้าน และนี่ก็คือมุกซ้อมนะฮะก็คือ เอ่อกำไล นะฮะมองได้สองด้านคืออะไรครับเราอาจจะมองด้านนี้ หรืออาจจะมองด้านนี้ <laughs> ทำไมไม่พลิกทำไมไม่พลิกกำไลวะ <laughs> ด้านนี้กับด้านนี้ก็คือมันมีสองแบบครับเพราะฉะนั้นการมองได้สองด้านเนี่ยนะพี่เลียงเลียงลูกปัดเลียงอะไรนี่ลูกปัดมันเนี่ยเลียงเอ่อตะกรุดเนี่ยนะครับไปทางนี้ไปทางเนี้ยหรือไปทางเนี้ย ก็ก็ได้แบบเดียวกันเพราะมันก็พลิกได้พลิกได้ เออ มันเลยเป็นที่มาว่าเราจะหารด้วยสองด้วยนั่นเองครับ จบนะ อ่ะงั้นวงกลมที่ว่านี้ ถ้ามองได้สองด้านคือสูตรเดิมแต่หารสองด้วย หารสองด้วยนะครับมองได้สองด้านซึ่งการมองได้สองด้านเนี่ยมักจะเป็นพวกอะไรที่ลอยๆได้อย่างเช่นกำไลนะฮะลอลิงนะถ้าอันนั้นรอเรือกำไรขาดทุนนะเฮ้ยกำไลเอ่อ พวงมาลัย นะหรืออาจจะมีอะไรอื่นๆในอนาคตนะครับที่อะไรที่มันลอยๆนะ นะแต่ถ้าแบบสมมุติว่านั่งโต๊ะกลมอย่างเงี้ยไปมองตรงไหนอะใช่ป่ะไม่ได้นะฮะนั่งโต๊ะกลมก็คือมองด้านเดียว เออสรุปมองสองด้านก็ หารสองด้วยนะจ๊ะ นะอ่ะก็เลยเป็นสูตร n ลบหนึ่ง fact แล้วส่วนสองนะครับ โอเคแค่นี้เลยครับ ลองดูตัวอย่างนำคนห้าคนโดยมีสามีกับภรรยาคู่หนึ่งรวมอยู่ด้วยมานั่งบนโต๊ะกลม คือ จริงๆมันไม่มีอะไรหรอกแต่พี่แค่นึกภาพว่าเอ๊ะ นั่งบนโต๊ะเลยเหรอพี่ สมมติว่าเป็นโต๊ะนะฮะโต๊ะคือมีเก้าอี้อ่ะเก้าอี้ใช่ไหมเก้าอี้อ่ะแล้วพี่เขาก็ไม่นั่งอ่ะเพราะพี่เขาบอกว่าไปนั่งบนโต๊ะนะครับก็เลยจะเป็นสามีนะฮะแล้วก็ภรรยา นะฮะอ่า นั่งบนโต๊ะเอาเป็นว่านั่งโต๊ะกลมนะครับไม่ต้องนั่งบนโต๊ะนะเฮ้ยนั่งโต๊ะกลม <laughs> หรือว่าเขาอาจจะชอบนั่งบนโต๊ะกันวะแล้วก็นั่งเรียงเป็นวงกลมอ่ะสรุปนั่งโต๊ะกลมสรุปอยู่เป็นวงกลมสรุปเอามาเรียงวงกลมอ้าว <laughs> โดยสามีภรรยานั่งติดกันอ้าวยังไง ก็เวลาติดกันเราเทคนิคเดิมนะครับว่าติดกันเนี่ยก็คือการจับมัด จับ มัดอยากอยู่ด้วยกันนักก็จับมัดเลยแล้วกันไป ห้าคนเนี่ยมันจะเหลือแค่สี่คนเท่านั้น สี่คนเนี่ยปกติเรียงเส้นตรงคือสี่แฟกแต่ถ้าเรียงวงกลม สี่ลบหนึ่ง แฟก นี่คือเรียงวงกลม แต่อย่าลืมครับการจับมัดนั้นเขาสามารถสลับที่กันได้ด้วยก็เลยต้องคูณสอง นะครับ สลับที่กันนะ ก็ขอย่อว่าผอมอสลับได้ <laughs> ผมสลับนะผอมอเข้าใจไหมผอมอนะเข้าใจเนาะนะอ่ะก็ตรงนี้ที่เหลือคิดเลขนะครับสี่ลบหนึ่งคือสาม สามแฟกคือหกนะครับเพราะว่าสามคูณสอง หนึ่งคือหกแล้วคูณสองตอบสิบสองเอ่อวิธี ป่ะนะเท่านี้เลยนะ อ้าวส่วนไอ้นี่ครับเนี่ยลูกปัดเออก็คือกำไลไงลูกปัดสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินสีขาวสีละหนึ่งลูกมาร้อยเป็นสร้อยคอ อ๋อ อ่ะงั้นเติมไปด้วยกำไลพวงมาลัยอ่ะสร้อยคอด้วยนะสร้อยสร้อยแล้วกันครับสร้อยก็ก็เหมือนเดิมแหละนะไอ้พวกสร้อยคอเนี่ยมองได้สองด้าน นี่อ้าวมองได้สอง ด้าน สองด้านก็เดี๋ยวหารสองด้วยนะจ๊ะ อ่ะแต่มีกี่อันเนี่ยก็นั่งนับดีๆครับมีสีแดงหนึ่งสีเหลืองสองสีเขียวสามสีน้ำเงินสี่และสีขาวห้าเพราะฉะนั้นมีห้าลูกแต่เรียงวงกลมเลยต้องลบหนึ่งแฟก นะครับแต่เป็นพวกสร้อยก็เลยต้องหารสองด้วย นะสรุปห้าลบหนึ่งคือสี่ สี่แฟกคือยี่สิบสี่ หารสองเลยเหลือสิบสอง วิธี อ่าโอเคนะครับอ่ะก็จะได้เห็นตัวอย่างนะครับของการที่ เรียงเป็นวงกลมนะ
พื้นฐานเลขไม่แน่น กลัวอ่านไม่ทัน ต้องคอร์สนี้เลย มีแจกข้อสอบฟรีด้วย สแกน คิว อาร์ Code หรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย หรือน้องคนไหนจะซื้อคอร์ส ก็ซื้อได้ที่ช็อปออนไลน์ และสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามไว้ด้วยนะ